ประจักษ์สายตาโลก สื่ออังกฤษตีข่าว ไทยแลนด์โดนขโมยชัยชนะค่ะ วิกตอเรียเคียทีวีจากเดนมาร์กได้รับตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ในเม็กซิโกซิตี้ ทำให้เธอได้กลายเป็นผู้ชนะจากเดนมาร์กแรกในประวัติศาสตร์ของการประกวดนี้ อย่างไรก็ตามผลการประกวดทำให้แฟนๆของการประกวด Miss Universe หลายคนโกรธและเข้าไปแสดงความไม่พอใจใน Twitter โดยเชื่อว่า Miss Thailand สุชาตาช่วงศรีถูกขโมยชัยชนะจากการประกวดในครั้งนี้ สุชาตาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดภูเก็ต และกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยในรอบคำถามเธอสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยคำตอบที่ชัดเจนและมีความคิดลึกซึ้ง เมื่อถูกถามว่าคุณสมบัติใดที่ผู้นำประสบความสำเร็จควรมี เธอตอบไปว่าความเห็นอกเห็นใจ เพราะไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะมีการศึกษาดีแค่ไหน แต่ในที่สุดแล้วคุณต้องมีความเห็นอกเห็นใจ เพื่อที่จะดูแลผู้คนของคุณได้ คำตอบของเธอได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนๆ โดยเฉพาะเมื่อเธอแสดงอย่างมั่นใจและชัดเจนค่ะ สุชาตาจบอันดับรองชนะเลิศอันดับสาม แต่แฟนๆ หลายคนเชื่อว่า เธอสมควรได้รับมงกุฎมากกว่าผู้ชนะ หลังจากที่มิสเดนมาร์กได้รับมงกุฎ ผู้ชมรีบเข้าแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียว่า มิสไทยแลนด์ถูกขโมยชัยชนะ โดยหนึ่งในผู้ใช้ทวิตเตอร์แสดงความคิดเห็นว่า คำตอบของเธอทั้งสองคำถามโดนใจและตรงจุดมาก อีกคนกล่าวว่า มิสไทยแลนด์ถูกขโมยชัยชนะ ฉันเห็นด้วยอย่างเต็มที่ พยายามทำตัวน่าสงสารไม่ได้ผลในครั้งนี้ ส่วนบางคนบอกว่า มิสไทยแลนด์ถูกขโมยมงกุฎไปจริงๆ ถึงแม้จะมีความเห็นต่างในเรื่องของผลการประกวดวิกตอเรียเคียทิวิกแต่ก็ยังถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์สำหรับเดนมาร์กในฐานะผู้ชนะมิสยูนิเวิร์สคนแรก แต่ด้วยความรู้สึกของแฟนๆ ที่เชียร์มิสไทยแลนด์ก็แสดงให้เห็นว่าผลการประกวดในครั้งนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นั่นเองค่ะ